ตอนนี้เราอยู่ที่ศาลากลางจังหวัดนนทบุรีเก่านะ ด้านนอกที่เห็นอยู่คือเรือนะลองดูระดับน้ำที่แม่น้ำเจ้าพระยาแล้วกัน ระดับน้ำดูสูงมากแล้วก็ ที่นี่เทศบาลเขาก็ตั้งกระสอบทรายเพิ่มแนวคันกั้นน้ำแต่ระดับน้ำในแม่น้ำจริงๆแล้วเนี่ยสูงกว่าตัวรถแล้วเรียบร้อย ถ้าทะลักเข้ามาก็ คงท่วม อาคารแถวนี้เนี่ย ระดับสัก ถึงคออ่ะ
ศูนย์ราชการ ท่าน้ำ
นี่ก็ตีพื้นขึ้นมาใหม่เลยนะ เออ
นี่เขาต้องตีพื้นขึ้นมาเลยอ่ะดูสินี่ดูให้อาหารปลากันง่ายๆ
อ่า เอาละให้ใกล้ๆละ ดูไปไกลๆ
เรือจะสูง